สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็นน่าสนใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยมาคุยกันนะคะ ตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่เอ่อเทียบปีก่อนหน้าติดลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับผม
ซึ่งเป็นการติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ ห้า แล้วนะคะ แล้วก็ยังต่ำสุดในรอบ สิบเก้า เดือนด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลกันค่ะ ว่าตัวเลขนี้มันบอกอะไรเราบ้าง แล้วผลกระทบจริง ๆ มันเป็นยังไง
ครับ ตัวเลข ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์อาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าการที่มันติดลบต่อเนื่องมา ห้า เดือนแบบนี้เนี่ยเอ่อมันก็เริ่มส่งสัญญาณบางอย่างเหมือนกันนะ ในข้อมูลเขามีเปรียบเปรยไว้คล้ายๆ กับว่าเศรษฐกิจมีอาการไข้ต่ำๆเรื้อรังนะครับ
ไข้ต่ำๆเรื้อรัง
คือมันอาจจะยังไม่ถึงกับทรุดหนัก แต่ก็เหมือนร่างกายมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้ว
แล้วสาเหตุหลักๆ ที่สนคหรือสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าเขาบอกว่าทำให้เงินเฟ้อติดลบแบบนี้คืออะไรคะ
ครับ หลักๆ เลยเนี่ยสนคชี้ไปที่เอ่อปัจจัยสำคัญสำคัญสองสามอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือราคาอาหารสด โดยเฉพาะพวกผักผลไม้แล้วก็ไข่ไก่ที่ราคาลดลงค่อนข้างเยอะ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ผลผลิตมันออกสู่ตลาดมากนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยด้านอุปทาน อย่างที่สองคือราคาพลังงานที่มันปรับลดลงตามตลาดโลก
อืม ค่ะ
และอย่างที่ สาม อันนี้ก็สำคัญ คือมาตรการช่วยเหลือค่าครองชีพของภาครัฐ โดยเฉพาะเรื่องลดค่าไฟฟ้า อันนี้มีผลกดตัวเลขเงินเฟ้อโดยตรงเลยครับ
เข้าใจค่ะ คือมีปัจจัยเฉพาะกลุ่มสินค้า แล้วก็มีมาตรการรัฐเข้ามาช่วยกดไว้ด้วย แต่ทีนี้มันมีประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือพอภาพรวมมันติดลบแบบนี้ ทำไมทางการหรืออย่างสนคเอง ถึงยังบอกว่าเรายังไม่เข้าสู่ภาวะเงินฝืดล่ะคะ
ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลย คือมันต้องไปดูอีกตัวชี้หนึ่งที่เราเรียกว่าเงินเฟ้อพื้นฐาน
เงินเฟ้อพื้นฐาน
ใช่ครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะตัดราคาของกลุ่มอาหารสดกับกลุ่มพลังงานออกไปก่อน เพราะ สอง กลุ่มนี้ราคามันผันผวนง่าย ซึ่งพอไปดูเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยมันยังเป็นบวกอยู่นะครับ ล่าสุดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ยังบวกอยู่
ครับ ถึงแม้ว่าจะชะลอตัวลงจากช่วงก่อนๆก็ตาม นี่แหละครับคือเหตุผลหลักที่สนคเขามองว่า การที่ราคาสินค้าโดยรวมมันลดลงเนี่ย มันมาจากฝั่งอุปทานหรือ supply เป็นหลัก
อุปทานอย่างเช่น ผลผลิตเยอะ หรือมาตรการรัฐใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ว่ามาจากฝั่งอุปสงค์หรือ demand คือกำลังซื้อมันหดตัวลงไปมาก ๆ แบบนั้น อันนั้นถึงจะเป็นสัญญาณของเงินเฟ้อจริง
พอเข้าใจภาพแล้วค่ะ คือทางการมองว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ถึงอย่างนั้น การที่ราคาสินค้ามันทรงๆ หรือลดลงแบบนี้ มันก็น่าจะเริ่มส่งผลกระทบกับคนกลุ่มต่างๆ บ้างแล้วหรือเปล่าคะ มีข้อมูลเรื่องนี้ไหมคะ
ๆ มีครับ มีการวิเคราะห์ถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ถ้าสถานการณ์แบบนี้มันลากยาวต่อไปเรื่อยๆนะครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับ อย่างเช่นเอ่อกลุ่มเจ้าของกิจการ
ค่ะ
ก็อาจจะเจอปัญหาว่ายอดขายไม่ค่อยโต หรืออาจจะลดลงด้วยซ้ำต้องแข่งกันลดราคากำไรก็น้อยลง พอเป็นแบบนี้การจะลงทุนเพิ่มหรือจ้างคนเพิ่มก็อาจจะต้องคิดหนักขึ้น ชะลอไปก่อน
อืม ก็น่ากังวลนะคะ
ครับ แล้วก็ส่งผลต่อมาถึงกลุ่มพนักงานระดับบริหาร การพิจารณาเรื่องโบนัส การปรับเงินเดือน อาจจะยากขึ้น ความมั่นคงในงานที่เคยมีอาจจะเริ่มไม่แน่นอน
แล้วพนักงานทั่วไปหรือกลุ่มแรงงานล่ะคะ
กลุ่มนี้ก็อาจจะโดนเรื่องลด โอ ที ชั่วโมงทำงานลดลง หรือกระทบเงินเดือนโดยตรงเลยก็ได้ครับทำให้รายได้มันตึงตัวมากขึ้น
แล้วพวกอาชีพอิสระฟรีแลนซ์ต่างๆล่ะคะ
กลุ่มนี้น่าจะรู้สึกได้เร็วนะครับ รายได้อาจจะผันผวนหนักขึ้น เพราะพอเศรษฐกิจไม่ค่อยดี งานในระบบมันลดลง งานจ้างฟรีแลนซ์ก็มักจะโดนกระทบไปด้วย
โห ฟังดูแล้วกระทบเป็นวงกว้างเลยนะคะ สุดท้ายก็มาถึงระดับครอบครัว
ใช่ครับ สุดท้ายก็คือเรื่องในครัวเรือนที่อาจจะต้องรัดเข็มขัดกันมากขึ้น ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป ซึ่งมันก็สร้างความกดดัน ความเครียดในครอบครัวได้เหมือนกัน
แล้วแนวโน้มข้างหน้าล่ะคะ สนคเขาคาดการณ์เรื่องเงินเฟ้อไว้อย่างไรต่อคะ จะยังติดลบแบบนี้ไปอีกนานไหม
สำหรับเดือนกันยายนนะครับ คือเดือนถัดไปเนี่ย คาดว่าเงินเฟ้อทั่วไปน่าจะยังคงติดลบอยู่นะครับ
ยังติดลบต่อ
ครับ น่าจะมาจากผลของมาตรการรัฐที่ยังมีอยู่ แล้วก็ราคาผักผลไม้ที่ยังต่ำ แต่ก็มีปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตาเหมือนกัน คือเรื่องราคาน้ำมันในตลาดโลกที่ยังผันผวนอยู่ กับราคาสินค้าเกษตรบางตัวที่อาจจะปรับสูงขึ้นได้
แล้วมองไปทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยล่ะคะ
ทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย สนคเขายังคงกรอบคาดการณ์เดิมไว้นะครับ คือระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็ยอมรับเหมือนกันว่ามีความเป็นไปได้ที่ต้องปรับลดประมาณการลง อาจจะเหลือแค่แถวๆ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าไตรมาสสุดท้ายของปียังติดลบอยู่
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่คือแทบจะไม่ขยับเลยนะคะ
ครับ ถือว่าต่ำมาก ซึ่งถ้าเราไปเทียบกับประเทศอื่น ๆ นะครับ ข้อมูลล่าสุดณเดือนกรกฎาคม หกแปด เนี่ย อัตราเงินเฟ้อของไทยถือว่าต่ำมากจริง ๆ อยู่ในกลุ่มที่ต่ำสุดของโลกเลยก็ว่าได้ แล้วก็ต่ำที่สุดในอาเซียนด้วยครับ
การที่เงินเฟ้อต่ำมากๆแบบนี้บางคนอาจจะมองว่าดี ค่าครองชีพไม่สูง แต่ถ้ามันต่ำติดพื้นอยู่ติดลบนานๆ อย่างที่เราคุยกัน มันมีความเสี่ยงอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ
มีครับ อันนี้เป็นความเสี่ยงที่ต้องระวังเลย คือถ้าภาวะเงินเฟ้อติดลบ หรือใกล้ๆศูนย์แบบนี้ มันยืดเยื้อนานเกินไป
นานแค่ไหนคะถึงจะน่ากังวล
อาจจะสักปีหนึ่งขึ้นไป แบบนี้ครับ มันมีความเสี่ยงที่จะค่อยๆ ลากเราเข้าสู่ ภาวะเงินฝืดของจริงได้
แล้วภาวะเงินฝืดจริงๆมันน่ากลัวยังไงคะ
ที่น่ากลัวคือ มันจะเป็นวงจรที่แก้ยากครับ คือพอคนเริ่มคาดการณ์ว่า เอ๊ะ เดี๋ยวราคาสินค้ามันจะถูกลงไปอีก
ค่ะ
เขาก็จะชะลอการซื้อ ชะลอการใช้จ่ายออกไปก่อน พอคนไม่ซื้อ ธุรกิจก็ขายของไม่ได้ ก็ต้องลดการผลิต ลดการลงทุน ลดการจ้างงานลง
คนก็รายได้น้อยลง
ถูกต้องครับ พอคนรายได้น้อยลง ก็ยิ่งไม่มีกำลังซื้อ ไม่กล้าใช้จ่าย มันก็จะวนลูปไปเรื่อย ๆ แบบนี้ครับ ซึ่งภาวะแบบนี้เนี่ยมันแก้ยากมากๆ อย่างที่เราเคยเห็นตัวอย่างในต่างประเทศมาแล้ว
อืม น่าคิดมากค่ะ สรุปวันนี้ที่เราคุยกัน ภาพรวมเงินเฟ้อไทยล่าสุดสิงหา หกแปด ติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เป็นเดือนที่ ห้า ติดต่อกันแล้ว แม้ว่าทางการจะมองว่ามาจากฝั่งอุปทานเป็นหลัก แล้วก็ยังไม่ถึงขั้นเงินฝืด แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่ามันเริ่มส่งสัญญาณที่น่ากังวล ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ แล้วก็รายได้ของผู้คนในวงกว้างได้เลย
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ และจากสัญญาณต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย ไม่ว่าสถานการณ์ข้างหน้ามันจะคลี่คลายไปในทิศทางไหนก็ตาม มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับ ที่เราแต่ละคนจะหันกลับมาทบทวนเรื่องความเข้มแข็งทางการเงินส่วนบุคคลกันมากขึ้น
หมายถึงการเตรียมพร้อมรับมือใช่ไหมคะ
ครับ ลองพิจารณาดูว่าเราจะปรับแผนการใช้จ่ายของเรายังไง จะออมเพิ่มขึ้นไหม หรืออาจจะมองหาช่องทางสร้างรายได้เสริม เพื่อเหมือนกับว่าสร้างเกราะป้องกันให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัว ให้พร้อมรับมือกับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่ฝากไว้ให้คิดกันต่อครับ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ